สวัสดีครับ วันนี้ทำกับข้าวทานหาอะไรอร่อยอร่อยดีกว่าครับ อย่างปีใหม่ ผมจะทำแกงเลียงนะครับ ผมมีบวบ มีน้ำเต้า มีใบแมงลัก มีเห็ดฟางนะครับ แรกทำพริกแกงกันดีกว่านะครับ พริกไทย กี่เม็ดเนี่ยไม่ได้นับนะครับ ไม่ได้นับตามใจชอบเลยครับ เอาให้หอม เสร็จแล้วก็ขออนุญาต ซอยแง่งกระชายสักนิดนึง เอากระชายลงครับ เยอะๆ กระชายแล้วก็ หอมแดงนะครับ หอมแดงให้ถ้าไม่อยากออกแรงเยอะก็ ซอยนิดนึง เพื่อที่จะให้ ตำง่ายๆ แต่ก็ไม่ต้องละเอียดนักนะครับ เพราะเราก็ไม่ได้ต้องการให้ น้ำแกงเรา มีความละเอียดมากมาย ต้องการให้เขาขุ่น ข้นว่างั้นเถอะ จืด จืด ประมาณเจ็ดหัวครับตาม ไม่ได้ใส่เกลืออะไรเลยนะครับ ไม่เกลือเฮ้ยเกลือไม่เกลือสักแป๊บ ยุงมา ใช้หอมแดง พริกไทยอ่อนให้เข้ากัน แล้วก็จะใส่พริกแห้งลงไปก็ได้ไม่ต้องหวานกัน เดี๋ยวผมไปจัดการเรื่องเกลือ ใส่เกลือป่นไปนะครับ เป็นดอกเกลือนะครับพอประมาณไม่ต้องเยอะ เพราะเดี๋ยวเราต้องใส่กะปิ ช่วงไป น้ำกระชายมาแล้ว เติมกะปิสิครับทีนี้ กะปินั้นจะเอาไป ห่อใบตองแล้วคั่ว สักหน่อย ก็ย่อมได้นะครับ แล้วบนเตานั้นผมก็เตรียมแล้วนะ เดี๋ยวจะติดเตานะครับ เพื่อจะเอาทุกอย่างนี้ ละลายเป็นเครื่องแกง ผมมีกุ้งแห้ง ซึ่งตำป่นไว้แล้วนะครับใส่ไว้อีกครับแห้ง ตามชอบครับผม อยากให้น้ำแกงเข้มข้นก็ สามช้อน เอา แต่ถ้ามีกุ้งแห้งเป็นตัวแช่น้ำออกเตา ง่ายขึ้น เราตำตำทุกอย่างให้เข้ากัน โดยเฉพาะกะปิกุ้งแห้ง นะครับอาจจะมีติดอยู่ตามโคนครับใช้ช้อนขูดช่วย เนี่ยครับเสน่ห์กับข้าวไทย ตำครับ เอาละครับ ผมจะให้ท่านดูว่า สีของพริกแกงนั้นเราเป็นเช่นไรบ้าง นะครับ ตอนนี้กะปิกระชาย เข้ากันดีแล้วนะครับหน้าตาประมาณนี้ ครับหน้าตาเราก็ไป แกงกันแล้วครับ ครับน้ำเริ่มผุดขึ้นมาแล้วผมก็จะ เอาพริกที่เราตำเมื่อสักครู่นะครับเครื่องแกงลงไปละลาย น้ำร้อน สูตร ของกับข้าวไทยเรา น้ำล้างครกครับ น้ำล้างครก ที่เด็ดอยู่ตรงนี้นะครับ น้ำล้างครก เครื่องแกงเอ่ยกระชายเอ่ย กุ้งแห้งเอ่ยกะปิเอ่ยอยู่ในนี้หมด ตอนนี้หอมกลิ่น กระชายหอมกะปิ แล้วก็ผักที่สุกยากลง จริงก็สุกยากหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำเต้า บวบ สงสัยจะเต็มหม้ออีกแล้วครับ สีครับวันนี้ เฮลตี้อีกหนึ่งวัน ห้าถึงสิบนาทีเลยครับงานนี้ เดี๋ยวกว่าจะบวบ นุ่มสุกน้ำเต้าสุก หนึ่งเดือดนะครับหนึ่งเดือด มาแล้ว ใส่เห็ดฟางครับ เห็ดนางฟ้าภูฐานก็ใช้ได้นะครับ ใช้ได้หมดเลย แต่เห็ดหอมไม่แน่ใจว่าจะเข้ากันหรือเปล่า เห็ดฟาง เห็ดนางฟ้าภูฐานนะครับ แน่นอนสุด จริงๆแล้ว ต้องมีตำลึงเลยเนาะ เตรียมไม่ทันนะครับ จะใส่ยอดตำลึงไปก็ได้ บางท่าน อาจจะถามว่าอ้าวแล้วฟักทองล่ะนะครับ สองสามเมนูนี้มีฟักทองตลอดตรงนี้ก็เลยเบาๆนิดนึง เรื่อยๆนะครับจนกว่าบวบเขาจะนิ่มตามใจชอบเลยครับ ตามใจชอบ ชอบเคี้ยว ชอบก็อีกสักนิดหนึ่ง น้ำเต้าฮะจะสุกยากนิดหนึ่งนะครับ เรื่อยๆรสชาตินั้น เค็มตามนิดหนึ่งนะครับเขาจะเค็มจากกุ้งแห้ง เค็มจากกะปิ นะครับ จะมีรสเผ็ดร้อนที่ออกมาจากพริกไทยที่เราตำพริกไทยเม็ดครับ กับกระชายและแห้งนะครับ จะมีความหวานของน้ำต้มผักนะครับ ระหว่างนี้ ท่านที่รับประทานกุ้งได้กุ้งสดลงไปเลยครับ แต่เมนูนี้เราไม่ได้จะไม่ได้ทำแกงเลียงกุ้งสดอย่างนั้นนะครับ ไม่มีอะไรให้เหตุผลง่ายๆผมแพ้กุ้ง ถึงตอนนี้เดี๋ยวดูนะครับ อย่างอีกสักนิดหนึ่งนะครับแมงลักนี่เราใส่ บางบางเจ้าใส่ใบแมงลักปิดแก๊สก็มี เบาไฟสักนิดหนึ่งเดี๋ยวจะร้อน ครับเรื่อยๆครับเรื่อยๆขออีกห้านาทีนะครับ เป็นไงบ้างแล้วว้าวบวบนิ่มแล้ว เอาละครับน้ำเต้าก็สุกแล้ว ใส่แมงลักลงแล้วครับทีนี้ แมงลัก ใบแมงลัก ถึงตอนนี้ถ้าใส่กุ้งลงไปกุ้งก็จะเปลี่ยนเป็นสีส้มสุกพอดีเลยนะครับ จะแปลว่าทานได้ กุ้งนานกว่านี้ไม่ดีครับเดี๋ยวเหนียว <laughs> เอาละครับหนึ่งเดือดสวยๆ ไม่ต้องไปง้อน้ำปลานะครับ ถ้าชอบเค็มกว่านี้ก็เกลือละครับ แต่ผมว่าอย่ายุ่งเลยครับ มีทั้งกะปิ มีทั้งเกลืออยู่ในพริกของเราอยู่แล้วครับ เตรียมภาชนะสำหรับใส่ดีกว่า อันนี้ทานแล้วครับ เอาละครับ เรียบร้อยครับ ปิดไฟได้ ตักเสิร์ฟนะครับ สดร้อนๆ อากาศเย็นๆแบบนี้ ที่สุดนะครับ น้ำเยอะๆครับ แกงนี้ ข้าวก็อร่อย เรียบร้อยครับผม แกงเลียงกุ้งสดวันนี้ครับ